เราจะมาขออนุญาตคุณหมอศึกษาค้นคว้าครับ
อยากรู้เรื่องอะไรคะวันนี้
เรื่องสุขภาพครับ
ค่ะงั้นขอเรียนเชิญนั่งทางนู้นเลยนะคะ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าชัยนะคะ มีความยินดีนะคะ ที่น้องๆนักเรียนมีความใฝ่รู้นะคะ ที่อยากจะมีความรู้เรื่องสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับ หกอ เคยได้ยินไหมคะ
ไม่เค
ไม่เคย
ไม่เคย
ย
อแรกเกี่ยวกับอะไรนะคะอแรกจะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเห็นไหมคะ
อาหาร
อาหารเห็นไหม
เห็น
อาหารเขาเขียนว่าสี่อย่างห้า
ยาก
อย่า
ห้าอย่างนะคะ มีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ อยากให้ทุกคนกินอาหารให้ครบ
ห้าหมู่
นะคะ แล้วก็ดูแลน้ำหนักนะคะ อย่าให้อ้วนหรือ
หอ
ผอมจนเกินไปนะคะ อย่างที่สองคือ อยากกินข้าวเค็มเพราะว่าถ้าเรากินหวานจัดๆเราจะเป็นโรคเบาหวานแล้วก็โรค
ผักเค็ม เบาหวาน อ้วน
อ้วนนะคะ คนที่กินหวานมากๆ เพราะฉะนั้นอ้วน
อบอุ่น
การสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนั่นก็คือ บางคนมีพี่มีน้องมีพ่อแม่ ถ้าเราเป็นเด็ก ถ้าเห็นพ่อแม่ทำงานเราก็ต้องช่วยพ่อแม่นะคะ
วันนี้พวกเราขอขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่กรุณามาให้ความรู้กับพวกเรา พวกเราจะนำความรู้